ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆ สัปดาห์กับเรื่องราวของคดีปกครองตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคดีปกครองว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร มารับฟังสารคดีสั้นจากศาลปกครองกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆ จากคดีปกครอง ตอน รอยสัก ศิลปะหรือตราบาปอนาคตทางราชการ นายชาตรีได้สมัครเข้ารับการคัดเลือกเพื่อบรรจุเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ และเป็นผู้ผ่านการสอบข้อเขียน รวมทั้งได้ผ่านการทดสอบความเหมาะสมกับตำแหน่งในขั้นการวิ่งและว่ายน้ำแล้ว แต่ไม่ผ่านการตรวจร่างกาย เนื่องจากรอยสักบริเวณแผ่นหลังมีขนาดใหญ่ หรือมากจนแลดูน่าเกลียด อันเป็นลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ นายชาตรีจึงไม่มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ เมื่อประกาศผลรายชื่อผู้ได้รับคัดเลือก ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อนายชาตรีเป็นผู้ได้รับคัดเลือก นายชาตรีจึงอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว ต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 แต่ถูกยกอุทธรณ์จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำพิพากษา เพิกถอนคำสั่งที่ไม่ผ่านการสัมภาษณ์ ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า เมื่อข้อเท็จจริงตามบันทึกผลการสอบสัมภาษณ์ ประกอบกับภาพถ่ายรอยสักของนายชาตรีปรากฏว่า นายชาตรีมีรอยสักรูปค้างคาวสีดำ ขนาด 3x3 นิ้ว ที่บริเวณกลางแผ่นหลังในแนวระดับหัวไหล่ และนายชาตรีก็ไม่ได้แสดงพยานหลักฐานอื่นใดเพื่อพิสูจน์ว่าในวันตรวจร่างกายและวันสอบสัมภาษณ์ รอยสักบริเวณกลางหลังของนายชาตรีได้ถูกลบจนแลดูไม่น่าเกลียด จึงเชื่อว่าในวันสอบสัมภาษณ์ รอยสักดังกล่าวมีขนาดใหญ่หรือมากจนแลดูน่าเกลียด อันเป็นลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ อย่างไรก็ตาม หากปรากฏต่อมาภายหลังว่านายชาตรีได้ดำเนินการรักษาหรือแก้ไขจนกระทั่งรอยสักไม่มีสภาพอันเข้าลักษณะต้องห้าม นายชาตรีก็ย่อมมีสิทธิ์สมัครเข้ารับการคัดเลือกใหม่ เป็นข้าราชการตำรวจตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจได้ ดังนั้นการที่มีมติให้นายชาตรีไม่ผ่านการสอบสัมภาษณ์ ตามที่ปรากฏในบันทึกผลการสอบสัมภาษณ์ จึงเป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย และเมื่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 มีคำสั่งยกอุทธรณ์ผลการสอบสัมภาษณ์ของนายชาตรี โดยยืนยันตามความเห็นของอนุกรรมการสอบสัมภาษณ์คำสั่งดังกล่าวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 จึงชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะกับ 30 นาทีคดีปกครองกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะคดีปกครองที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้นะคะจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลายๆคนก็เรียกกันว่าเบี้ยคนชราซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีข่าวปรากฏอยู่ในสื่อมากมายนะคะว่ามีคนสูงอายุหลายๆรายเนี่ยมีการถูกเรียกเก็บเงินเบี้ยคนชราคืนเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยดังกล่าวมีเงินซ้ำซ้อนกันเวลาจะได้รับต้องได้รับอันใดอันหนึ่งนะคะคราวนี้ มันผิดที่ไหนล่ะมันผิดที่หน่วยงานราชการหรือผิดอะไรยังไงจ่ายเงินซ้ำซ้อนกันได้ยังไงเคยนำเรื่องนี้มาคุยกันในรายการ ครั้งหนึ่งนะคะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็ขอหยิบยกมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะว่า เรื่องราวตรงนี้เคยมีคนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองแล้วนะคะก็เป็นกรณีของข้าราชการบำนาญรายหนึ่งได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยแต่ต่อมาปรากฏว่าเทศบาลได้ระงับสิทธิ์การรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของข้าราชการบำนาญรายนี้ เขาอ้างว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติค่ะแล้วผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้เขาจะต้องมีคุณสมบัติยังไงแบบไหนถึงเรียกว่าไม่ขาดคำสั่งระงับสิทธิ์การรับเบี้ยสูงอายุเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าวันนี้ต้องคุยกับวิทยากรท่านนี้ของเราค่ะตุลาการศาลปกครองระยองในฐานะรองโฆษกศาลปกครองมาให้คำตอบกับเราในเรื่องของคดีนี้นะคะสวัสดีท่านจักราวดีมนูญพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะน่าจะมาทราบข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดีไหมคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงใครกันบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่รัฐได้จัดให้กับประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักๆก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต.
หรือว่าเมืองพัทยานะคะส่วนคุณสมบัติพื้นฐานของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นนะคะมีระเบียบที่เกี่ยวข้องอยู่2ฉบับด้วยกันค่ะ ฉบับเดิมก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 นะคะซึ่ง ระเบียบฉบับนี้ค่ะกำหนดให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วย โรคเอดส์นะคะที่มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การดำรงชีพไม่มีผู้อุปการะหรือไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะคือฉบับนี้เนี่ยก็จะให้กับคน3กลุ่มด้วยกันก็คือผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยเอดส์นะคะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยค่ะก็ได้ มีการออกระเบียบฉบับที่2นะคะเพื่อใช้กับผู้สูงอายุโดยเฉพาะก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 นะคะซึ่งผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพค่ะก็จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอายุก็คือ60ปีขึ้นไปนะคะเราก็จะต้องไปลงทะเบียนแล้วก็ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะนอกจากนี้ค่ะก็คือ กำหนดไว้ด้วยค่ะว่าจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญเบี้ยหวัด บำนาญพิเศษหรือว่าเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันค่ะนอกจากนี้ก็จะต้องไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ ไม่เป็นผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐจัดให้เป็นประจำนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็ยังมีการกำหนดไว้ด้วยค่ะว่า จะต้องไม่เป็นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ที่ได้รับเงินสงเคราะห์ตามระเบียบฉบับแรกอยู่แล้วนะคะหรือว่าไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติครม.ค่ะคุณนันทภัส
ค่ะแสดงว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่จะได้รับเงินก้อนนี้จะต้องไม่มีรายได้ประจำหรือว่าสิทธิประโยชน์ทางอื่นแล้วใช่ไหมคะและคราวนี้ประเด็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุที่มาฟ้องร้องต่อศาลปกครองเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคุณณประภัสก็คือว่าตามระเบียบฉบับใหม่เนี่ยถ้าผู้สูงอายุมีรายได้ประจำหรือว่าได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพอีกตรงนี้ก็จะต่างจากระเบียบฉบับเดิมนะคะเพราะว่าฉบับเดิมเนี่ยจะดูแค่ว่าผู้สูงอายุรายนั้นมีรายได้ที่เพียงพอแก่การยังชีพหรือเปล่านะคะส่วนประเด็นพิพาทในคดีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาเป็นข้าราชการบำนาญครูค่ะ มีภูมิลำเนาอยู่ที่เทศบาลแห่งหนึ่งทีนี้พอผู้ฟ้องคดีเขาเกษียณอายุราชการนะคะก็ได้รับเงินบำนาญเดือนละ 7,000 บาท รวมถึงได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุอีกเดือนละ500 บาทนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2550 ซึ่งเป็นไปตาม ระเบียบฉบับเก่าที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้นด้วยนะคะเพราะถือว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีรายได้ยังไม่เพียงพอแก่การดำรงชีพนะคะทีนี้ต่อมาค่ะในปีพ.ศ. 2553 หลังจากที่มีการออกระเบียบฉบับที่2มาแล้วนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็ได้ มีหนังสือแจ้งให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทบทวนการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ป่วยเอดส์นะคะซึ่งเทศบาลที่ผู้ฟ้องคดีมีทะเบียนบ้านอยู่ค่ะก็ได้มาตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นะคะก็ไปพบว่า ตัวผู้ฟ้องคดีเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะว่า เป็นข้าราชการบำนาญครูนะคะก็เลยมีหนังสือแจ้งไปถึงผู้ฟ้องคดีค่ะ ทางผู้ฟ้องคดีเนี่ยเมื่อได้รับทราบคำสั่งแล้วค่ะก็ไม่เห็นด้วย ก็เลยมีหนังสือไปถึงนายกเทศมนตรีนะคะเพื่อคัดค้านการระงับสิทธิ์ดังกล่าวค่ะคุณนันทภัส
อ๋อค่ะแล้วผลของการส่งมาเป็นยังไงคะ
ค่ะพอผู้ฟ้องคดียื่นหนังสือคัดค้านไปนะคะก็ไม่มีผลสัมฤทธิ์อะไรเลยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้ขาดคุณสมบัติของผู้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะก็มีมติออกมาว่าให้ระงับสิทธิ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของผู้ฟ้องคดี นายกเทศมนตรีค่ะก็ได้ไปออกคำสั่งระงับสิทธิ์การรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของผู้ฟ้องคดีนะคะเนื่องจากว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับเงินบำนาญเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ จึงขาดคุณสมบัติตามระเบียบฉบับใหม่นะคะซึ่งก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 นะคะผู้ฟ้องคดีค่ะก็เลยไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม 2553 เป็นต้นมานะคะซึ่งทีนี้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าคำสั่งนี้เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยได้นำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครองนะคะเพื่อว่าให้ศาลเนี่ยค่ะมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งของนายกเทศมนตรีนะคะที่ไประงับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแก่ผู้ฟ้องคดีนะคะแล้วก็บอกว่า ขอให้ศาลค่ะมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยยังคงมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปในอัตราเดือนละ500 บาทค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะคะ ผู้ฟ้องคดีเขาบอกไหมคะว่าที่บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไม่ชอบเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็โต้แย้งค่ะว่าเมื่อปีพ.ศ. 2550 เนี่ยคณะกรรมการเทศบาลนะคะก็ได้เคยมีมติว่า ตัวผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ มีการประกาศออกมานะคะเป็นประกาศของเทศบาลแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่ด้วยดังนั้นค่ะผู้ฟ้องคดีก็เลยเป็นผู้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับแรกนะคะที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2548 โดยชอบมาตั้งแต่วันที่มีประกาศเทศบาล ที่มีชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่ด้วยนะคะซึ่งหากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคุณสมบัติ ผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะเห็นว่าสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ถูกต้องเนี่ย เทศบาลก็ควรจะต้องตรวจสอบก่อนที่จะมีการประกาศใช้บังคับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับที่2ก็คือฉบับปีพ.ศ. 2552 นะคะซึ่งเป็นระเบียบใหม่ การที่เทศบาลเนี่ยปล่อยระยะเวลาการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แก่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยมาเป็นเวลาถึง2ปีก็ย่อมทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเกิดสิทธิแล้วก็ประโยชน์ขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ขึ้นนะคะการที่ เทศบาลเนี่ยนำระเบียบฉบับใหม่มาใช้แล้วก็มามีคำสั่งระงับสิทธิการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของผู้ฟ้องคดีซึ่งได้รับอยู่ก่อนย่อมเป็นการใช้กฎหมายให้มีผลบังคับย้อนหลังค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดีเห็นว่า เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องแล้วก็กระทบสิทธิประโยชน์ของผู้ฟ้องคดีที่ได้รับอยู่ก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วพอนำเรื่องราวตรงนี้มาเข้าสู่ศาลปกครองศาลมีความเห็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะทางศาลปกครองสูงสุดนะคะก็พิจารณาแล้วนะคะเห็นว่าแม้คดีนี้เนี่ยข้อเท็จจริงจะรับฟังได้ว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นข้าราชการบำนาญครูแล้วก็ได้รับเงินบำนาญเดือนละ 7,000 บาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเป็นรายเดือนก็ตามนะคะแต่ว่า ตามข้อ 6 วงเล็บ 2 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับปีพ.ศ. 2548 นะคะซึ่งใช้บังคับขณะที่เทศบาลอนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพค่ะก็กำหนดเพียงแค่ว่า ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินสงเคราะห์เนี่ยได้แก่ผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็ผู้ป่วยเอดส์นะคะที่มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ถูกทอดทิ้งหรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูนะคะ หรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ โดยที่ระเบียบดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีการนิยาม ความหมายของการมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเอาไว้โดยเฉพาะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยขณะนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์หรือว่า วิธีปฏิบัตินะคะ เพื่อ แปลความคำดังกล่าวนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบ รวมทั้ง ทางข้อเท็จจริงเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏว่าในขณะที่นายกเทศมนตรีเนี่ยพิจารณาอนุมัติให้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุ ผู้ฟ้องคดีเขามีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ กรณีนี้ค่ะศาลก็เลยรับฟังได้ว่า ผู้ฟ้องคดีมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ แล้วก็เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ 6 ของระเบียบดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะการที่ผู้ฟ้องคดีได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุตามประกาศเทศบาล จึงเป็นการรับเงินไว้โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว และแม้ต่อมาปลัดกระทรวงมหาดไทยจะได้กำหนดวิธีปฏิบัติค่ะในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยตีความคำว่ารายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพนะคะ บอกว่าให้หมายถึงผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำเป็นรายเดือน หรือรายปี และไม่มีรายได้จากการประกอบอาชีพอื่นใดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย แปลความแล้วก็จะทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ฉบับปีพ.ศ. 2548 นะคะ แล้วก็ สิทธิ์ในการได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของผู้ฟ้องคดีย่อมจะต้องสิ้นสุดลงก็ตามนะคะ แต่ทีนี้เมื่อ ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขายังไม่ได้มีคำสั่งระงับสิทธิ์การรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของผู้ฟ้องคดีนะคะ ผู้ฟ้องคดีก็ยังคงสามารถ รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุตามประกาศเทศบาลได้ต่อไปค่ะ จนกว่า นายกเทศมนตรีเนี่ยเขาจะได้มีคำสั่งระงับสิทธิการรับเงินสงเคราะห์ของผู้ฟ้องคดีค่ะ คุณนันทพัฒน์
อืมค่ะก็หมายความว่าเงินที่ผู้ฟ้องคดีได้รับไปก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่ารับไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วแต่ว่าเมื่อมีการกำหนดนิยามของการมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพขึ้นมาก็เลยทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยขาดคุณสมบัติในการที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เมื่อนั้นเป็นต้นไปอันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณนันทพัฒน์และทีนี้เนี่ยประกอบกับต่อมาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็ได้มีการประกาศบังคับใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 นะคะ ซึ่งเป็นฉบับที่2เนี่ยค่ะ โดยข้อ3เนี่ยก็ได้มีการกำหนดให้บรรดาระเบียบข้อบังคับคำสั่งประกาศหรือว่ามติอื่นใดที่ไปขัดหรือแย้งกับระเบียบนี้เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้ระเบียบฉบับนี้แทน แล้วก็ ข้อ 6 วงเล็บ 4 นะคะก็ได้กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็คือได้แก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัด บำนาญพิเศษหรือว่าเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นข้าราชการบำนาญครูแล้วก็ได้เงินบำนาญเดือนละ 7,000 บาท ก็เลยขาดคุณสมบัติแล้วก็มีลักษณะต้องห้ามในการรับเงิน เบี้ยผู้สูงอายุตามระเบียบดังกล่าวนะคะผู้ฟ้องคดีก็เลยไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่วันที่ระเบียบเนี่ยมีผลบังคับใช้เป็นต้นไปค่ะแต่ทีนี้ก็มีข้อที่น่าสังเกตนะคะเนื่องจากว่า ข้อ 17 ของระเบียบปี 2552 นะคะซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลเนี่ยก็ได้กำหนดเอาไว้ด้วยค่ะว่า ระเบียบฉบับที่ 2 นี้เนี่ยไม่ให้กระทบต่อสิทธิ์ของผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับปีพ.ศ. 2548 ที่มีอยู่ก่อนหรือว่าในวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับแล้วก็ให้ถือว่าผู้สูงอายุดังกล่าวค่ะเป็นผู้ได้ลงทะเบียนแล้วก็ยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบนี้แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยคุณนันประภัสแล้วก็คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ผู้ฟ้องคดีเขาจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเพราะว่าเข้ากรณีตาม บทเฉพาะกาลหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็เห็นว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก บทเฉพาะกาลในข้อ 17 ของระเบียบดังกล่าวนะคะเพราะว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาขาดคุณสมบัติในการได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 2548 ไปแล้วดังที่เหตุผลที่ได้พูดคุยกันมานะคะดังนั้นเนี่ย การที่นายกเทศมนตรีระงับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะคะจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วแล้วก็ไม่เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ศาลปกครองสูงสุดก็เลย มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะคะที่ให้ยกฟ้องเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 114/2562 ค่ะ
ค่ะวันนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะท่านจักราวดีคะ
ค่ะก็อย่างคดีนี้เนี่ยนะคะอาจจะต่างจากข้อโต้แย้งในที่เป็นข่าวในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะว่ากรณีตามฟ้องเนี่ยคือผู้ฟ้องคดีมองว่าการที่เทศบาลไปออกคำสั่งระงับการจ่ายเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยมาฟ้องคดีที่ศาลปกครองนะคะเพื่อให้หน่วยงานจ่ายเงินให้ต่อไปแต่ว่ากรณีที่มีปัญหากันอยู่ในช่วงนี้ค่ะคือผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเบี้ยคนชราไปแล้ว หลายรายค่ะถูกหน่วยงานท้องถิ่นเรียกเงินคืนนะคะเพราะว่าจ่ายเงินไปโดยผิดหลงตรงนี้ค่ะหากไม่มีการชำระเงินคืนเนี่ยหน่วยงานก็อาจจะฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมเพื่อเรียกเงินดังกล่าวคืนค่ะก็เลยเป็นคดีที่มาที่ศาลปกครองแล้วก็ศาลยุติธรรมก็เลยมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะคุณนันประภัส
ค่ะ วันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ ท่านจักราวดีมนูญพงศ์ตุลาการศาลปกครองระยองในฐานะรองโฆษกศาลปกครองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ 30 นาทีคดีปกครองมีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ท่านจักราวดีและดิฉันนันประภัสลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป